วันนี้ปอสวนเพียงปันค่ะ พาออกมาเรียนรู้เรื่องการขยาย EM EM เนี่ยย่อมาจาก Effective Microorganism นะคะ ซึ่งก็คือกลุ่มจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพค่ะ ในขวดนี้คือจุลินทรีย์ที่ได้รับการขยายแล้วแค่รอเวลาเท่านั้นนะคะ มาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราเทน้ำลงไปนะคะ น้ำเนี่ย20 ส่วน แล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นกากน้ำตาลค่ะ กากน้ำตาลเนี่ยใช้ 1 ส่วนนะคะ เมื่อเราคนกากน้ำตาลกับน้ำส่วนหนึ่งแล้วค่ะ เราก็นำ EM เนี่ยค่ะ ที่เป็นจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะคะ ปริมาณ 1 ส่วนเนาะใส่ลงไปเลยค่ะ ณ เวลาเนี้ยที่ปอทำนะคะ ใช้น้ำ 1.5 ลิตร ก็คือขวดน้ำดื่มใหญ่ ใช้กากน้ำตาลทั้งหมด 7 ช้อนค่ะ แล้วก็ EM ทั้งหมด 7 ช้อน เนื่องจากจุลินทรีย์มันเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ เราก็จะไม่เปิดฝาเททั้งหมด เราก็จะเจาะเป็นรูน้อยๆ แล้วก็ค่อยๆเทเขาลงไปค่ะ ในขวด EM เนี่ยนะคะ จะมีจุลินทรีย์ทั้งหมด 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็จุลินทรีย์ผลิตกรดแลคติก แล้วก็กลุ่มจุลินทรีย์ที่เป็นยีสต์นะคะ จะมีทั้งหมด 3 กลุ่มอยู่ในขวดขวดนี้เลยค่ะ เมื่อเราเอาลงผสมกันแล้วเนาะ ก็รอเขาขยาย ออก เพิ่มจำนวนนะคะ โดยใช้เวลาทั้งหมดนะ7วัน เดี๋ยวพอหยดครบ 7 ช้อนแล้วนะคะ เราก็คนรวมลงไปค่ะ กับกากน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่าที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยค่ะ ก็คือการขยายจำนวนจุลินทรีย์นะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าในขวดน้อยๆเนี่ยนะมีจุลินทรีย์ ดีทั้งหมดนะ3ชนิดนะคะ พอเราเอามาเทรวมกับกากน้ำตาลแล้วก็น้ำกากน้ำตาลนะคะ ก็จะเป็นอาหารให้จุลินทรีย์เนี่ยสามารถขยายเพิ่มจำนวนได้นะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์ก็เหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปค่ะ ต้องการอาหารเนาะ แล้วทำไมเราถึงต้องขยายจำนวนจุลินทรีย์ดีนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มดีเนี่ยจะช่วยให้ อากาศนั้นบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ปราศจากมลพิษและช่วยย่อยสลาย สิ่งมีชีวิตอย่างเช่น ใบไม้กิ่งไม้อย่างเงี้ยค่ะได้นะคะ อย่างที่เพื่อนๆเคยได้ยินว่าน้ำหมักจุลินทรีย์เนาะเอามาใช้ประโยชน์ทางการเกษตรได้ นี่เราก็กำลังจะขยายตัวจุลินทรีย์ค่ะ เมื่อเราผสมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เทกลับคืนเข้าไปในขวด เมื่อกี้เราเทน้ำไม่หมดขวดนะคะ พยายามค่อยๆเทค่ะ จน เกือบสุดของฝาเลยนะคะ ให้มีอากาศเหลือน้อยที่สุดนะคะ ค่อยๆไล่ฟองออกไปนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์บางตัวเนี่ยก็ไม่ได้ชอบอากาศนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะเติม ตัว EM เนี่ยค่ะเข้าไปให้เกือบเต็มนะคะ ไล่ฟองออกให้หมดบีบฟอง ถ้าเกิดว่ามันขาดปริมาณไปนิดนึงเราก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้นะคะ เพราะวัตถุประสงค์ของเราคือต้องการให้มันเกือบเต็มขอบของขวดเลยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆไล่ฟอง อาจจะเอาอะไรจิ้มๆไล่ฟองเนาะ แล้วก็ ปิดฝานะคะ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อจะให้จุลินทรีย์ค่ะ ได้ขยายตัวอย่างเต็มประสิทธิภาพของเขานะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์เนี่ยไม่ต้องการอากาศ นี่ถ้าบีบมากๆมันก็หกเนาะ ถ้าให้ดีก็หาอะไรจิ้มๆนะคะ ให้ฟองมันแตกๆออก แล้วหลังจากนั้นก็ทำการปิดฝาไว้ค่ะ ระยะเวลาที่เขาจะใช้ในการขยายตัวเนี่ยหรือขยายจำนวนนะคะ ก็เป็นเวลาทั้งหมดน่ะ7 วันนะคะ เราก็จะทำสติกเกอร์ค่ะ ติดไว้ว่าวันที่เราทำคือวันที่เท่าไหร่ และสามารถใช้งานได้เท่าไหร่นะคะ และเมื่อไหร่ที่เรา จะ หมดมันจะหมดอายุแล้วแล้วเราไม่ควรใช้นะคะ พอติดไว้ข้างขวดเรียบร้อยแล้วค่ะ 7 วันหลังจากที่เราทำนะคะ ก็จะใช้งานได้ พอทำวันที่ 26 เดือน 8 ก็จะใช้ได้วันที่ 2 เดือน 9 นะคะ แล้วก็จะหมดอายุหลังจากนั้น 1 เดือนค่ะ ไม่ยากนะคะในการขยายพันธุ์ EM ค่ะ ยังไงชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกันค่ะ ที่นี่สวนเพียงปันค่ะ